ครับตรงนี้เลย เอ้ยเอ้ย เอ้ยกูหลอนอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ตายด้วยว่าจะ ulti มันมาไว้ ulti ดีกว่ามา อ้อมข้างหลังอ้าวเฮ้ยมันจะอ้อมไปข้างหลังนู่นเยอะจังเลยวะโอ้สี่ตัว สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมมาเล่นจอยนะครับผมจอยที่มีท่านผู้ชมขอมานะครับผม ก็จะเล่นให้ดูนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับย้ำไว้ก่อนเลยนะว่าเรานะครับผมไม่ใช่เราดิผมเนี่ยไม่เก่งป่าแล้วก็ EXP lane นะฮะแต่ว่าจะเล่นให้ดูได้อยู่นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูนะ อันนี้ใช้บิวที่ใช้จะเป็นบิวของ top global นะครับก็คือ top 1 No.1 เลยนะครับ โอ้โหชูกับ เบเนเดต้าเบเนเดต้านะพูดถูกครับ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหคือ ยังบอกไม่ได้ว่าตึงไม่ตึงแต่บอกได้คำเดียวว่าป่วนแน่ๆแต่ละตัวมันมี skill พุ่งนะครับผมแล้วก็ ไปมาเร็วอ่ะ เอา ยิงครับผมวิ่งเลยไหมวิ่งเร็ว skill หนึ่งมันเป็นเงี้ยผม skill หนึ่งจอยนะครับนี่เดี๋ยวมีประเด็นตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวดูก่อนนะครับวางจะวางลูกอะไรกลมๆมีไฟฟ้าเนี่ยนี่ครับผมนี่ เรียบร้อย อะไรครับผมเมื่อกี้ก็เป็นความผิดพลาดเนาะ ผมไม่ได้กดเล็งไงกดย้ำๆอย่างเดียวมันก็เลยไปของมันเลยครับผม skill หนึ่งครับผมเป็นการวางลูกพลังเป็นลูกสายฟ้าเนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วมาชั่วขณะแล้วก็ทำ damage ศัตรูที่โดนนะครับผมแล้วก็ skill สองครับผม skill สองมันก็จะเป็นการ dash นะครับผมเป็น dash นี่ พุ่งไปเรื่อยๆครับ พุ่งได้3ครั้งนะครับผมไอ้พุ่ง3ครั้งนี่คือจะต้อง จำไว้ว่ามันมี อะไรนะ มันต้องโดนศัตรูอ่ะเอาง่ายๆเนี่ยโดนศัตรูครับผม โดน creep โดนอะไรก็ได้นะครับผมหรือว่าโดนไอ้ลูกพลังที่ว่าเราวางไว้เป็น skill หนึ่งก็ได้ นะครับผม มันจะเก็บ stack 3ครั้งแต่ถ้ามันไม่โดนตัวอะไรเลยแล้วพุ่งไปเฉยๆเนี่ย มันจะไม่สามารถพุ่งต่อได้อีกนะครับ เอามาตรงนี้ละดักตรงนี้แล้วได้ไหม ได้ไหมโอ้ไม่ได้เลยครับ ไม่โดนเมื่อกี้ว่าว ลูกพี่ ตัดคลิปเก่งนะ ดู YouTube เยอะไปเปล่า ตัดคลิปเก่งยังเลยวะ เกมมันได้เปรียบมันเร็ว ไม่แปลกครับผม เราก็เล่นนี่แหละเล่นเต่าเลย นะครับเราก็เคลียร์เลนต่อไปนะครับผม ชูเล่นดีมากครับผมเกมนี้ชูเล่นดีมาก มัน roam มันเลื่อนไม่ roam อ่ะ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะ ก็จะดูมั่วๆไปหน่อยนะครับมาแล้วมันเริ่มตัดคลิปเลยแล้ว ตัดหนีครับผมตัดหนีมาปุ๊บ ulti โอ้โหโดน ulti แทรก ulti นี่ นี่ไม่เล่น <laughs> ข้อหาตัดคลิปเป็นอย่างนี้แหละครับผม ไป
I'm the bearer of the blessing,
เคลียร์เลนต่อครับผมตอนนี้ที่ผมยังไม่เห็นคือชูฝ่ายตรงข้ามนะครับ
the future and joy.
แม่ เอา up skill สองแต้มแล้ว มาแล้วชูมาแล้ว อุ้ย ดูอี้ก็มา
I never miss a beat.
ตัวนี้แย่มากๆ <laughs> อย่าโดนก็พอ ดูก่อนนะ เบเนเดต้าเบเนเดต้าอีกทีนึงอีกที โอ้ไม่ทันนะ stack หลุดแล้ว ถ้าอีกครั้งหนึ่งโดนเนี่ยคือมันได้เลยนะ
Get a tiger.
คือพุ่งไปเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะโดนคลิปด้วยอ่ะ ใช่ไหมวะโดนไหมวะ <laughs> ไม่มั่นใจ แต่ถ้าโดนคือแบบเราก็สามารถ ulti แล้วก็ไปได้ต่อแต่ว่ามัน ulti นี้มันพุ่งหนีไปแล้วก็คือสู้ยากละ นี่เอ๋เจอกันด้วยเว้ยเจอกันด้วยเว้ยเพื่อน
The cat.
มาเล่นจ้าเอ๋ตรงเนี้ยเคลียร์เรียนทีเนาะ ต่างคนต่างเคลียร์เรียนครับ คนเล่นเบเนก็จะแบบ หน้าบึ้งๆหน่อยนะเพราะว่าแบบอารมณ์แบบ จริงจังไง ใช้อารมณ์สมาธิเด็กซามูไร ซามูไร เนี้ย พุ่ง เบเนก็เท่นะผมก็เล่นเหมือนกันนะ นิดนึง ตอนได้ skin ดูคติก็เล่นอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่จับละ เล่นอยู่สองตาตาเดียวอะจำไม่ได้ <laughs> โคตรไม่ค่อยได้เล่นเลย นี่ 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 หลุด combo หลุด combo มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยคาถาฟ้ามา ulti ดื้อดื้อดื้อมันก็เข้าลึกอยู่นะ
But just as it is.
สังเกตดูนะครับ skill มันก็เข้าลึกอยู่ เพียงแต่ว่า combo ยังไม่ได้เฉย ถ้าเอาไปเล่นนะครับผมตัวจอยเนี่ย ผมไปเล่นตาก่อนหน้านี้แล้วผมเล่นเจอลิงด้วยลิงตึงๆเลย แบบ เอาลิงสบายเลยครับผม ulti มันเล่นหมดอ่ะมัน AOE แล้ววิ่งใส่วิ่งใส่ เดินเลียตัวลิงไปเลย โอเคครับผมเดี๋ยวไปดักทางนู้นครับผม
Love makes a family.
คือดักไว้ก่อน เวลามัน
I will always remember that.
จะอ้อมนะครับ เบเนเดต้าเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับผมเพราะมี skill dash ตีธรรมดากับพุ่งอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม มันเป็นสายพุ่งนะครับผม ถ้าคิดจะเล่นกับเบเนนี่ผมคิดว่าตัวที่แก้เบเนได้แบบดีๆอะเนาะน่าจะเป็น เดี๋ยว <laughs> น่าจะเป็นมินชี่ครับผมน้องมินชี่มินชิตานะครับผม นะเอาไว้แก้ไอ้พวกชอบ dash ชอบ พุ่งชอบ flicker ชอบอะไรเงี้ย
They will soon learn the
เนี่ย มันหมดสิทธิ์เลยครับพวกนี้
Leona isn't as cute as it seems.
หรือไม่ก็เอาฟังโก้มาก็ได้มาล็อกไว้ก็ได้ ไม่ฟังโก้ก็ใครอะ แต่ว่าสองตัวนี้ผมว่าโอเคสุดละ โอ้โหโอ้โหเอาดิครับเอาดิ นั่นแหละครับผมต้องเข้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวมียังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวขอเคลียร์นี้ก่อนนะมันตีเลนตีป้อมอยู่ เลย คืออะไรล่ะ
You dizzy now?
ดักมันตรงนี้ดักโยนดักโยนดัก เดี๋ยวให้ชูเล่นเอาชูน่าจะเล่นได้อยู่ เรียบร้อยจริงด้วยครับผม ทำให้มันรู้สึกแบบว่าไม่มีทางจะไปครับผมมันจะ มีปัญหานะ แต่ถ้ามันรอเพื่อนได้ก็ดีแต่ว่าถ้ารอไม่ได้ก็คือ อย่างนั้นแหละครับผมมันไม่ใช่ว่ารอไม่ได้คือโดนเราเล่นก่อนเราพยายามบีบมันไม่ให้มันไปไหนได้เงี้ยปิดหน้าปิดหลังเงี้ย
Da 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 ha!
ยอมดีกว่านะ เอานี่ นี่นี่ เก็บวันตีไว้ก่อนก็ได้ จริงๆ cooldown ไม่นานหรอกนะวันตีนะ มันก็ cooldown ไม่นานหรอก เฮ้ยชูมันดักขนาดนั้นแหละ วนแถวพุ่มเดี๋ยวก็ไปเลสไปตรงบูแล้วก็อยู่วนๆนั่นแหละ
I'm the bearer of the blessing, the
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
of all Leonen's future and joy.
มาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ยเอาดิเอาดิเอาดิมาดิไม่เอาไม่เอา หลุดคอมโบแล้วไม่เอา อู้ เราโดนว่ะ ดักตรงนี้เลยเอ้ยเอ้ย เอ้ยกูหลอนอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ตายด้วยเหรอ
Leonin exclusive? No?
ไม่ตายด้วย
One, but at least it's fun.
จริงๆจริงๆเขาต้องเอาให้ตายนะเนี่ย เก็บไม่ได้เลย เล่นหลอดแล้วกันครับ เล่นหลอดเพื่อปิดเกม
There's no stopping joy.
ตอนนี้เกมเรานำนะเพราะว่านอกจากป้อมเนี่ยมันป้อมมัน ได้เยอะแล้วนะครับ สกอร์นี้คือให้นับเป็นตัวรองนะเพราะว่า นำก็ดีนะครับผมไม่ นำก็แย่อยู่นะแต่ว่า
Seem very smart.
ให้เรามองป้อมเป็นหลักนะทุกคนเวลาเล่นเกมถ้าป้อมเราได้เปรียบนะแปลว่าเรานำ แน่ๆ
A blessed Leonin
แต่ถ้าเกิดสกอร์เขานำแต่ว่าป้อมเราไม่นำเนี่ยมัน เรียกว่าสกอร์นำแต่ว่าป้อมเราไม่นำมันจะ มีโอกาสที่เขาจะสวนคืนได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าป้อมนี่การเงินมันแบบมันสูงมากเลยนะ มาครับชูเรา โอ้โหชูโดนว่ะเอาแล้วเข้าไปเลยเข้าไปไม่น่าเลยนี่กดสะท้อน3ตัวโทษทีนะชูถอยก่อนถอยก่อนนะจ๊ะ อ้อมอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมโอ้โหยิงไปได้ไหม โอ้โห ปืนสเตนเขายิงแบบเบเนเดต้าดีแบบสงสัยจะพุ่งไปทางตรงพอดีนะทางตรงก็เลยจบเลย <laughs> ไม่มีซิกซงซิกแซก เข้าตีป้อม นี่ เล่นป้อมเลยจะจบเร็ว ครับผมต่อไปเราก็จะทำการเคลียร์เลนบนนะครับผมเพราะว่าเลนบนฝ่ายตรงข้ามเคลียร์แล้วโอเคคลิปชุดนี้มาเคลียร์เลย โยกมาโยกไป โยกอีกทีหนึ่งว่าจะ ulti มันมาไว้ ulti ดีกว่ามา อ้อมผลักอ้าวเฮ้ยมันจะอ้อมไปข้างหลังนู่นเยอะจังเลยวะโอ้สี่ตัว เอาเรื่องว่ะเฮ้ยสี่ตัวเลยฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เอามันจะเล่นไลลาเหรอเล่นไลลาเหรอมึง โดนเลยอะ เลนล่างเลนนี้ก็ยังเงียบเหงาอยู่นะ มันเหลือสองตัวไม่น่าจะออกจากบ้านนะจริงด้วย มิยะอยู่ในบ้านแล้วก็โรอี้ รำคาญมากเลยโรอี้แต่ว่าโรอี้ยังไม่เก่งนะถ้าโรอี้ช่ำๆนี่แบบ ยืนอยู่เงี้ยแตกได้เลย มันว้ามาตรงไหนก็ไม่รู้ ตามพุ่มนี่แหละ
Joy am no longer astray.
เอ้ยชูเรามัน ชูเราของแท้เนาะของแท้เนี่ย โอ้โหเข้าไปเอาได้เฉยว่ะเฮ้ย แต่ก็ตุยเหมือนเดิมอะนะเข้าไปลึกเกิน พี่ก็โชว์พาวเลย เกมมัน จะขาดอยู่แล้วจะนำขาดแล้วอีกสักหน่อย มันมาแล้วมันมาแล้วนี่นี่นี่โอ้เกือบได้ อะไรเนี่ย เรียบร้อยเหมือนเดิม เฮ้ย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 ไม่ได้ <laughs> โดนปืนระยะเผาขนขนาดนั้น ไปเพื่อนถ้าอันตีงัดขึ้นนี่ได้เลยนะได้เหมือนเดิมได้เหมือนเดิม เหลือสองมิยะกับโลอี้เหมือนเดิม ได้ขนนกแล้ว ได้เกาะด้วย เดี๋ยวเราเคลียร์เลนบนนะครับผมเราก็จะจบ ตรงเลนนี้ก่อน โอ้เขาเหลือตัวเดียวครับผมเหลือมิยะเนาะเอ้ยเกิดละเกิดละ เกิดละเบเนเบเนเกิดครับเบเนเกิด เบเนเล่นเอาอย่างนี้เหรอปล่อยให้ หลอดตีบ้านเลย หนีมึงหนีเข้าไปมึงหนีเข้าไปนั่นแหละจบละ <laughs> จบละง่ายดี <laughs> ก็เล่นดีครับผมสำหรับจอยนะครับผม damage แรงมากนะครับผมถ้าเล่นดีๆนะ